ว้าว GM แจกสกินฟรี Ultimate มีจำนวนจำกัดประกาศแบนรหัส แต่ไม่แบนโปรเป็นยังไงกันนะ GM ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะฮะที่เข้ามาและน่าสนใจก็คือแพ็คคัมภีร์นะฮะลดราคาจาก 300 คูปองเหลือ 150 คูปองในขั้นสูงสุดคือ 50 คัมภีร์ขั้นสูงนั่นเอง ซึ่งจากใครอยากได้น้องไอริส skin นี้เนี่ยที่ของต้องขอบอกเลยว่า rare มากๆเนี่ยต้องดูคลิปนี้ เพราะน้องเนี่ยมาจัดกันในกิจกรรมที่มีชื่อว่าวงเวทแหวนอัญเชิญเหมือนเดิมที่มีชื่อว่าวงเวทแหวน Limited Edition นั่นเองนะครับซึ่ง skin เหล่าทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเป็น skin limited หมดเลยหมดเลยอะไรอ่ะ <laughs> เป็น skin limited แบบทั้งหมดนะฮะซึ่ง limited ที่พี่หมาปังจากได้ที่สุดก็คือไอ้มาลอดเดดเวิร์มเนี่ยมันขาดแค่ตัวเดียวแล้วว่าแต่ เหลือแค่หนึ่งแผ่นจริงๆอะไรนั้นนี้การแลกเปลี่ยนนะฮะไม่ยากแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะถ้าใครดวงไม่ดีเนี่ยก็ยังสามารถแลกรับเป็นเหรียญพวกนี้เพื่อไปแลก skin ถาวรได้อีกนะครับกิจกรรมนะฮะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 วันนี้จนถึงวันที่ 29 ก็คือเกือบสิ้นเดือนนี้นั่นเองนะครับสำหรับหลายคนที่คอมเมนต์ว่ามันมีอะไรพิเศษหรือเปล่าถ้าเราดูในหน้าต่างนี้นะฮะไม่มีการันตีทั้งสิ้นนะครับ skin ถาวรเนี่ยจะออกที่ 0.35% เท่านั้น นอกจากนั้นก็จะเป็นอีโมจิหรือว่าของเกลือที่นำไว้แลก skin นั่นเองนะฮะถ้าเราอยากรู้ว่าต้องใช้กี่เหรียญในการแลกรับ skin จากหน้าต่างเมื่อกี้การเลื่อนมาด้านล่างนะครับพี่มาต้องขอบอกว่ามันใช้เหรียญน้อยมากนะฮะนี่คือ skin ที่เรียกว่าในระดับ limited สีม่วงใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยแล้วดูดิใช้แค่10เหรียญนี่เป็นอะไรที่แบบ oh my god man มากๆและข่าวสารตัวแรกนะฮะที่อยากจะมาคุยและอยากจะมาประกาศมากที่สุดเลยคือการประกาศแบนรหัสผู้เล่นที่ใช้โปรแกรมโกงหรือว่าเป็นแฮกเกอร์นั่นเองนะครับซึ่งการประกาศแบนรอบนี้เนี่ยถือว่าแบนไปเยอะมากเลยนะครับเพราะว่า GM ได้แจ้งว่าแบนไปทั้งหมดเนี่ย1,876 ID หรือว่า76 คนนั้น1,776 คนประมาณนั้นแหละทุกคนแต่การแบนรอบนี้เนี่ยจะเป็นการแบนในรูปแบบของผู้เล่นที่ใช้โปรแกรมโกงประเภท map hack หรือว่าโปรแกรมโกงที่เห็นใน map ว่าศัตรูเนี่ยยืนอยู่จุดไหนอะไรประมาณนี้แหละครับแต่มันมีการแจ้งเตือนนะฮะว่าการแบนนี้เนี่ยเป็นการแบนประจำวันที่ 21 มีนาคมแต่มันยังมีแต่อีกหนึ่ง กรณีนะฮะสาเหตุที่พี่ปักเรียกว่าแต่เพราะว่ามันมีคลิปหลุดจากชาว TikToker ท่านหนึ่งทำออกมาบอกว่า GM เนี่ยไม่ได้แบนทั้งหมด มึงแบนแบบว่าประมาณว่าทำให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าGM เนี่ยแบนมั่วหรือเปล่าอันนี้พี่หมาเองเนี่ยก็คิดนะฮะแต่ TikToker ท่านนี้เขาไม่ได้บอกนะว่า GM แบนมั่วเนี่ยเขาแค่พยายามบอกว่ายังมีแฮกเกอร์ที่หลงเหลืออยู่นะ GM มึงยังไม่แบนเนี่ยมึงรีบมาดูคลิปนี้รีบไปแบนด่วนเลย ก็ไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับ
คือเมื่อวาน GM ได้มีการแบนพวก hack map ใช่ปะแบนไปทั้งหมด 1,876 ID นะครับ แต่พอเข้าเกมมาอาจารย์เอใครยังอยู่ วีล่าจิตสัมผัสเจ้าเดิมเจ้าเก่าของเรานั่นเอง ประเด็นคือเจ้าตัวแม่งปั่นด้วยเว้ย มันลงลายเซ็นไว้เว้ยเป็นวันที่ GM แบนอะไลแบน ID 7K โคตรท้าทาย แล้ว GM แม่งก็ยังแบนมันไม่ได้นะ มันก็ยังอยู่ทุกวันนี้เว้ย มัน hack เล่น hack ตั้งแต่ยังไม่ติด top เซิร์ฟจนตอนเนี้ยมันติดเป็นวีล่า top 1ของเซิร์ฟแล้วอะจนถึงปัจจุบันตอนเนี้ย GM ก็ยังแบนมันไม่ได้เว้ยแม่งสุดจริงว่ะ
หลังจากเราดูคลิปเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆ นานาภายในคลิปนะฮะที่พี่ปักจะอยากจะเล่าสู่กันฟังก็คือ GM มึงเนี่ยทำนางงานเหมือนรัฐบาลเลยนะฮะ ประกาศได้เห็นแต่ไม่ทำให้ได้ยินฮะ <laughs> ไม่ใช่ที่ประกาศได้ยิน แต่ไม่ทำให้เห็นนั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่แบบโอ้โห คือมึงประกาศว่ามึงแบนแต่สุดท้ายก็ไม่เห็นว่าจะแบนป้องหวา ก็อาจจะแบนนะฮะอาจจะแบนในบางส่วน บางส่วน GM ก็อาจจะหาไม่เจอ ถ้าใครที่หาเจอเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ หรือว่าสามารถไปก๊อป Open ID ของเขาเลยคนนั้นอะที่เราคิดว่าแม่งมันโปรจริงๆ และเอาไปแจ้งแบน GM ได้นะฮะมันจะมีเว็บไซต์อยู่เว็บไซต์หนึ่งที่สามารถแจ้งแบน GM ได้ ไปหากันในไอตัวเพจ Facebook ของ garena rov Thailand ได้นะครับ ในการแจ้งแบนตัวนี้นั่นเองนะฮะ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจะไม่พูดไม่ได้เพราะว่าต้นคลิปเรานำพามาก็คือกิจกรรมในการรับสกินฟรีของ ROV ภายในวันที่ 24 เดือนนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ลงคลิปในวันนี้เนี่ยเพราะว่ามันใกล้จะหมดวันแล้วใช่ไหมหลายคนเนี่ยยังไม่ได้ทำกติกาหรือว่าทำตามที่ GM เขาแจ้งเลยเพราะว่ามันผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่กิจกรรมนี้ยังสามารถเล่นได้และทำได้ทุกคนนะครับเพราะว่าเท่าที่พี่ปักไปดูเนี่ยมีหลายคนเนี่ยยังมีเขาเรียกว่าผลตอบรับที่ค่อนข้างน้อยนะฮะซึ่งน้อยยังไงเรามาดูก่อนกิจกรรมนี้เนี่ยชื่อว่าสกายไม่ใช่สกายดิมันเขียนว่าอะไรวะสายกาวสายฮาห้ามพลาดประกวดมีมเฟนิกมีมก็คือเฮฮาตลกเป็นรูปภาพอะไรพวกนี้แหละทุกคน ต้องโดนใจทีมงานนะฮะถ้าโดนใจทีมงานเนี่ยเลือกรับเลย skin Ultimate เนี่ยหนึ่ง skin ฟรีฟรีแต่กติกาการทำเนี่ยก็คือเหมือนว่าเราจะต้องคิดมีมเนี่ยเกี่ยวกับเฟนิกเท่านั้น สามารถใช้รูปมีมทั่วไปได้นะฮะทุกคนแต่ว่าจะต้องมีตัวเฟนิกตัวนี้นะฮะที่เป็น skin ใหม่มารวมด้วยนะครับสองนะฮะผลงานที่จะส่งผลให้ทำให้เราได้เนี่ยจะต้องเป็นรูปภาพเท่านั้นนะถ้าใครเป็นมีมวิดีโอเนี่ยไม่ได้นะฮะทุกคน 3นะฮะหลังจากที่เราทำมีมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องโพสต์ไอตัวมีมเนี่ยใต้โพสต์ที่เจมลงในรูปภาพรูปนี้ไว้ในเพจ Garena RoV Thailand นะฮะแล้วก็ skin เนี่ยที่อยากได้เนี่ยจะต้องบอกชื่อเข้าไปด้วยนะครับพร้อมกับไปก๊อป Open ID ของเรามาแล้วก็ 4 เนี่ยมีการกำหนดนะฮะว่าจะได้ทั้งหมดแค่ 10 รหัสจากผู้เล่นในหลักพันหลักร้อยกันแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคชะตากันเอาเองนะครับซึ่ง skin ที่เราสามารถเลือกรับได้เนี่ยมี skin Ultimate เนี่ยเรียกได้ว่าครบทุกตัวเลยแต่เลือกรับได้แค่1ตัวถ้าถามพี่หมาเนี่ย skin ไหนน่าจะรับที่สุดก็หนึ่งในนั้นเนี่ยมีลอเรียวฮะ1 2น่าจะเป็นมาลอด3น่าจะเป็นตัวไอลิเลียนานะฮะแล้วก็4เนี่ยพี่ปักนะจากใจนะพี่ปักคิดว่าน่าจะเป็นเทวันนาดไม่ก็ตัวไอตัวที่4นะจากซ้ายมันชื่ออะไรวะเอสซินนะทุกคน ซึ่งตัวอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมาทำกิจกรรมลดราคาหรือว่าบางตัวอย่างเช่นยอนไหมนะก็คริสซี่เนี่ยมันแจกนะฮะไอ้นี่เนี่ยพี่ปักขอบังคับเลยว่าอย่ารับเด็ดขาดไอ้อะไรที่มันแจกหรือว่าลดราคาเนี่ยมันไม่คุ้มเด้ออีกหนึ่งภาพเนี่ยที่แสดงให้เห็นนะฮะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยทำมานานแล้วก็คือตั้งแต่วันที่16แต่ระยะเวลาเนี่ยมันยาวไปจนถึงสิ้นสุดคือวันที่24พรุ่งนี้นั่นเองนะฮะหรือว่าวันนี้เนี่ยก็ยังทำได้พรุ่งนี้ก็ยังทำได้นะฮะแต่ว่าเลยวันที่24เนี่ยเจมจะเริ่มหาแล้วนะฮะว่าใครเนี่ยที่ได้รับ skin ฟรีของเขาเดี๋ยวเขาก็จะส่งไอตัว skin ฟรีเนี่ยไปทาง Open ID หรือว่าส่งไปในกล่องข้อความของเรานั่นเองนะครับหลายคนคงจะสอบถามว่าพี่หมาปะครับ Open ID เนี่ยมันหายังไงเหรอหนูพี่หนูผมอะไรเนี่ยหาไม่เป็นอาพงพงอาพงเพลงอ่ะเนี่ยก็หาไม่เป็นกันหมดเลยก็กดออกมาที่หน้าหลักนะฮะอันนี้อ่ะปะออกมาที่หน้าต่างหน้านี้ก่อนนะครับให้เข้าไปที่มุมซ้ายบนที่เป็นรูปโปรไฟล์ของทุกคนในเกม RoV นะฮะทุกคนกดไปเลยพอเรากดมาหน้านี้ใช่ไหมเราจะเห็นรูปฟันเฟืองตรงนี้ทุกคนพอเรากดมาปุ๊บเรากดคำว่าคัดลอก Open ID ของเราแค่นั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะฮะทุกคนก็คือแค่นั้นเนี่ยก็ถือว่าจบสิ้นแล้วนะฮะว่าเราเนี่ยเอา Open ID ของเราเนี่ยไปวางก็คือกดไอ้นี้ก็ได้นะนี่ Open ID เนี่ยแล้วก็กดคัดลอกเนี่ยอันเนี้ยให้พี่หมาแนะนำนะฮะว่าให้เรากดตรงนี้นะอย่ามากดตรงเนี้ยอันเนี้ย กดตรงเนี้ยไอเนี้ยรู้สึกว่าไม่ใช่ Open ID มั้งพี่หมาไม่แน่ใจนะฮะหลักๆก็คือให้กดตามที่พี่หมาสอนให้ละเอียดนะครับไม่นั้นเนี่ยสวยแน่นอนนะเพราะว่า GM เขาเขียนไว้อย่างชัดเจนว่า Open ID เนี่ยจะต้องเป็นตัวเลขล้วนๆไม่มีภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยเกี่ยวข้องก็จะเป็น Open ID ตัวนี้เท่านั้นนะครับโดยฉะนั้นห้ามใส่พลาดแต่ถ้าใครแบบใจดีอยากให้พี่หมาได้รหัสไม่ใช่อยากให้พี่หมาได้ skin ก็เอา Open ID พี่หมาไปแบบว่าตอบแทนด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันเด้อหลายคนคงจะอยากถามใช่ไหมฮะว่าการโพสเนี่ยโพสยังไงที่เหมือนเมื่อกี้ให้ดูคลิปว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาเยอะเยาะเย้ย GM อ่ะเพราะว่าเขาโปรแต่ GM ไม่แบนเขาก็คือโพสในหน้าต่างของตัวเองอ่ะประมาณนั้นแหละทุกคนเห็นปะอันนี้เป็นเพื่อนเรานะฮะที่เราเป็นเพื่อนด้วยในเกมเขาโพสอะไรแบบเนี้ยเราก็จะเห็นนะฮะแต่พี่หมาเนี่ยไม่ค่อยได้โพสนานแล้วแหละก็เพราะว่าไม่ได้เล่นเกมมาหลายอาทิตย์จะเดือนนึงแล้วเนี่ย และส่วนตอนนี้นะฮะกิจกรรมใหม่หรือว่าการอัปเดตใหม่เนี่ยใกล้จะเข้ามาแล้วนะฮะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปตอนเช้าเนี่ยเสียงพากย์ไทยเนี่ยมีของฮีโร่ตัวไหนบ้าง หรือว่ามีอะไรที่มันแจกหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่กำลังจะเข้ามาฟรีๆให้เราได้รับเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปตอนช่วงเช้าได้นะครับ แต่ว่าในภาพนี้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า skin ใหม่ไม่ใช่ skin ดิเป็นการ remake skin นะฮะก็คือรีเมคตัวละครปกติที่ไม่ใช่มี skin ดั้งเดิมเป็น skin ดั้งเดิมอะทุกคนแต่ไม่ได้ skin เสริมอะไรเนี่ยให้สวยมากยิ่งขึ้นนะฮะหนึ่งในนั้นเนี่ยมีน้องวีรานะฮะแล้วก็ฮีโร่อื่นๆอีกมากมายนะฮะที่ถูกรีเมคเนี่ยเป็นอะไรที่สวยสดงดงามอย่างแท้ๆหนอนะครับจิมเขาได้แจ้งว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะได้ทำการรีเมคซึ่งถ้าเทียบจากภาพด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยเราจะเห็นนะว่าภาพด้านขวาเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นเขาหรือว่าเป็นปีกหรือว่าเป็นไอ เขาเรียกอะไรวะที่ทรงอกอ่ะ ที่ทรงอกอ่ะทุกคนไอเสื้อไหนบ้าง <laughs> แล้วก็ที่มันไหลอ่ะเหมือนว่าจะถูกเอาออกงานแล้วก็โดนปรับให้มีอะไรมาแต่งเสริมเติมแต่งมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือปรับ remodel ให้มันสวยขึ้นนั่นเองนะฮะโดยฉะนั้นการ remodel ในครั้งนี้สิ่งที่พี่หมาสามารถบอกได้เลยก็คือ เตรียมโทรศัพท์ไว้ดีๆนะครับเพราะว่าเนื้อที่เนี่ยเพิ่มขึ้นไม่พอมันจะทำให้โทรศัพท์เราเนี่ยมีโอกาสกระตุกมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาปรับเอฟเฟกต์ให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคลิปวันนี้เนี่ยก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากๆนอกจากการรับ skin ฟรีนะฮะสามารถไปทำกันได้แล้วรีบรีบทำนะฮะตัวอย่างก็เห็นในคลิปแล้วว่ามีมเนี่ยจะต้องทำยังไงเพราะจิมเขาได้โชว์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมุมซ้ายบนตามรูปเมื่อกี้นะฮะวันนี้ลาไปเลยฮะรักทุกคนนะครับจุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ไปลงคลิปแชร์คลิปไปลง TikTok เพจ Facebook ต่างๆให้คนกลับมาดูได้เด้อพี่หมาก็ลงคลิปแบบนี้แหละบ่อยๆและไปแล้วจ้า